สวัสดีครับพี่น้องมาพบกันแล้วครับอีกครั้งหนึ่งครับผมกับช่องเกษตรพึ่งตนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาเจอฟาร์มอีกฟาร์มหนึ่งเนาะพี่น้องเลี้ยงแพะสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งหน่อยสิตะลึงเลยครับผมเฮ็ดแบบธรรมชาติมากครับผมมีทุกอย่างครับผม มีแต่แพะตัวใหญ่ๆแล้วก็ คอกเพิ่นก็เฮ็ดมาตรฐานครับผม คอกเพิ่นนี่บ่ต้องใส่สั้นขึ้นครับผม <laughs> แล้วพี่น้องไปเบิ่งครับเป็นจังไดครับผม นี่มาทางนี้พี่น้องทางนี้ก็เป็นเป็นคลองน้ำนะครับเนาะคลองน้ำมันจะมาจากเขื่อนครับผม นี่ทางนี้ก็มานี่มาสะดวกครับผมอันนี้จะเป็นเขื่อนห้วยสั้นเนาะครับเนาะ ทางนี้ก็ถ้าเป็นทางขวามือพี่น้องมองทางขวามือครับผม ทางขวามือนี่ครับผมอันนี้ก็เป็นถนนลาดยางนี่ครับผมนี่ ข้างบนข้างบนจะเป็นเขื่อนเนาะเป็นเขื่อนนะเป็นเขื่อนมาแล้วก็ เข้ามาทางนี้ครับผมนี่เข้ามาทางนี้ มาง่ายพี่น้องทางก็สะดวก บ่แฉะครับผมนี่ครับผมอันจะเป็นฟาร์มเพิ่มครับผมนี่ นี่ฟาร์มเพิ่ม เดี๋ยวสิลองไปสอบถามเพิ่นว่าฟาร์มเพิ่นซื้อหยังเราเจ้าของเพิ่นเลี้ยงซื้อเป็นซื้อจังไดเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องเข้ามาก็เป็นจังซี่ครับผมคอกเพิ่นก็ข้างๆนี่เนาะเพิ่นจะใส่ไม้ ไม้กฐินเฮานี่แหละพี่น้องไม้ธรรมดาล่ะไม้พื้นบ้านเฮานี่ครับเพิ่นแอมนะครับเนาะนี่ครับผม แอมมันก็แอมแอมมานี่ครับผม แต่ทางเขาเพิ่นครับผมพี่น้อง ข้างๆก็จะเป็นสวนมันครับผมนี่ก็ธรรมชาติครับพี่น้องหมู่นี้ธรรมชาติอยู่ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในครับพี่น้องว่าเป็นจังไดเนาะ หมู่นี้มันก็เอาไว้ใส่น้ำให้กินเนาะหมู่นี้กินน้ำครับผม นะพี่น้องที่ผมบอกว่าเนี่ยผมบอกว่าที่ว่านี่นี่แพะมันจะจังไดนะครับเนาะนี่ ซึ่งบ่ต้องเฮ็ดสั้นนอนนะครับเนาะพุ่นข้างบนครับผมจะมีก้อนหินเนาะ <laughs> แพะจะนอนอยู่ก้อนหินครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศบรรยากาศฟาร์มเพิ่นเนาะครับเพิ่นเห็นบ่ ผมบรรยากาศฟาร์มเพิ่น แล้วก็เวลาฝนตกก็บ่เป็นหยังพี่น้องเพราะว่ามันมันนูนเนาะครับเนาะมันนูนแล้วก็เวลาแพะจากตากแดดมันก็บ่ตากแดดเห็นบ่อืม เอามาตากแดดนี่ตัวผู้ดำยางมาครับผม บ่มันยางมานี่เห็นคนมันก็ยางมาครับผมแพะอยู่แถวนี้คุ้นเนาะพี่น้องเนาะนี่มีตัวใหญ่ครับผม เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางผลครับผม เอาไปเอาไปสอบถามเพิ่นว่า อ่าเป็นจังไดเนาะครับเนาะว่าเลี้ยงแพะนี่เพิ่นเลี้ยงมาจักปีแล้วเนาะครับเนาะว่ารายได้เป็นจังไดเนาะครับเนาะ พี่น้องเข้าไปเรื่อยนะครับผม บรรยากาศพี่น้องมันจะมีกันเด้อพุ่นพุ่น มีแต่ตัวใหญ่เนาะ
ไอ้นี่ล่ะตัวผู้อยู่บ้านลูกรูปทรงแบบนี้ล่ะเขาเขาเป็นจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าหัวมันน่าจะสีน้ำตาลหมดเลย
อืม ทางผมก็มีครับผมพี่น้อง
มันยังบ่ใหญ่ส่ำนี้เพิ่งได้ประมาณเจ็ดเดือน
อ้าวพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ซื้อจังไหนเนาะเนี่ยเนาะเจ้าของฟาร์มนี่เนาะ <laughs> ซึ่งใดครับนี่
ชื่อพรกมลพันเขาจ้า
ครับพรกมลพันเขานะครับเนาะครับผมฟาร์มตั้งอยู่เขตใดล่ะพี่
ชื่อเล่นชื่อปุ่น อยู่ห้วยซันจ้าใต้เขื่อนน้อย
อ๋อแต่เขื่อนน้อยเนาะครับเนาะ
จ้าเขื่อนห้วยซัน
บ่แม่นเขื่อนพระโป่งแม่นบ่พี่
บ่เขื่อนน้อยเขื่อนห้วยซัน
เขื่อนน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
เดี๋ยวก็สิว่าเขื่อนก็สิไปเขื่อนพระโป่งนี่ล่ะก็สิหาบ่เจอเด้
<laughs> มันจะมีถนนลูกรังอ่ะนะแล่นตามถนนมาเลยเจอฟาร์มเออ
อ๋อครับผม ครับตามถนนหลังคลองน้ำเนาะพี่เนาะ
ตามปุ่งเลยล่ะ
ครับผมเลี้ยงแพะมาเท่าใดแล้วพี่จักปีแล้วพันนี้
โอ้ประมาณสิบเดือนหรือว่าถึงปีนึงนี่แหละจ้ะ
อืมสิบปีนึงเนาะครับเนาะก็ถือว่ามือใหม่กลางๆเนาะครับเนาะ
จ้ามือกลางๆ
ครับผม มือใหม่กลางๆเนาะก็เลี้ยงมาอ่าสิบเดือนแล้วได้ข่าวว่าแยกจากคอกคุณมาพี่บ่พี่
แม่นจ้ะ
อืมที่แรกมันก็เลี้ยงร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันหลายแล้วก็ต้องแยกออกมาเนาะครับเนาะแยกออกมาอีกส่วนนึงนะครับเนาะ
จ้า จ้า
อืมรายได้เป็นจังไดล่ะพี่เขาท่าบ่ครับ
โอ้รายได้เขาทาอยู่
นั่นเห็นบ่พี่น้องฟังเอาเด้อครับเด้อ
เออ ไอเดือนสิงหาเดือนเดียวนี่ได้ลูกยี่สิบตัวนี่น้อยๆเล็กๆอยู่นี่แม่นเบิดนั่น
<laughs> นั่น นั่น ครับผมแต่แต่ว่าเฮาลงที่แรกเฮาลงจักโตแม่จักโตพี่จักโต
ที่แรกก็สี่ตัว
อ๋อนั่นเห็นบ่
บัดนี้ก็ซื้อมาเพิ่มแน่ขายออกไปแน่
นั่นเห็นบ่ ครับนั่นเห็นบ่พี่น้อง
เอาไปเอามาขายไปหรือซื้อมาขายไปซื้อมาก็ได้ทุนได้อันนั้นเออได้ทุนได้หยังแล้วบัดนี้
แต่ว่าเฮา อ๋อซื้อมาขายไปเฮาสับเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะพี่เนาะนั่นเห็นบ่พี่น้อง พี่น้องบ่ต้องลงทุนหลายแล้วครับผมแค่ที่ผมไปถ่ายคลิปนะมีแค่สามตัวสี่ตัวสองตัว
จ้า แม่น
เวลาเพิ่นขายแล้วมันก็เปลี่ยนมาไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยเนาะครับมันก็เอ่อ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตัวใดงามเฮาก็ไปซื้อมาตัวใดบ่งามตัวใดบ่มัก
ครับผม นั่นเห็นบ่ ครับผม
หรือว่าเฮาขาดเงินเฮาก็ขายไป
เฮาก็ขายไปเนาะครับเนาะ
จ้าโทรบอกเขามาเอาได้เลย
อ๋อแสดงว่ามันมีนายหน้าบ่พี่มันมีนายหน้าเขามาขายมาซื้อตลอดแม่นบ่
มันบ่มีนายหน้าแต่ว่ามีพ่อค้าเลย
อ๋อพ่อค้าเขามาซื้อตลอด
จ้า
ก็สิรอหาซื้อ
เขามีเบอร์เขามีเบอร์ถ้าแม่นสิขายจั่งซี้ก็โทรหาเขา
อ๋อ โทรบอกเขาเลยเนาะครับเนาะ
จ้า
นั่นพี่น้อง
มันจะมีเป็นเหมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือว่าเหมาเป็นกิโล
การตลาดก็ง่าย อืม อืม
ถ้ากิโลนี่ง่าย
อ๋อกิโลนี่ก็มีบ่พี่
มี
ครับผมกิโลนี่เราได้คูณบ่พี่หรือว่าเราเลี้ยงธรรมชาติเลย
เลี้ยงธรรมชาติเลยจ้ะ
นั่นเห็นบ่พี่น้องครับผมถ้าพี่น้องอยากซื้อกิโลก็มาซื้อเอาก็นู่นนี่ก็ได้ครับผมเพราะว่ามันเลี้ยงธรรมชาติเนาะบ่ต้องซื้อหัวอาหารหลายนะครับเนาะอืม
จ้า ฟาร์มนี่เขาสิไอ้ส่วนมากจะบ่ขายเป็นกิโลขายเป็นพ่อ้พันธุ์แม่พันธุ์
โอ ขายเป็นพ่อพันธุ์เนาะครับเนาะพี่น้องเป็นพ่อพันธุ์เนาะ
จ้ะมันเป็นบ่อเลือดสูงจ้ะ
อ๋อเป็นบ่อเลี้ยงสูงบ่พี่
จ้า
โอ้บ่อเลี้ยงสูงเขาก็ต้องขายเป็นพ่อพันธุ์พี่น้อง
จ้า
อืมครับผมเจ้าให้เบิ่งแพะแหน่พี่เป็นจังไดครับผมมีโตงามบ่
จ้า นี่แฝดสามนี่
ได้พี่อ้าวเพจสามก็มีอยู่บ่
นอนนี่ แฝดสามมีอยู่จ้ะ
อ้าวพี่น้องเจอแพะเพจสามแล้วไม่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 บ่เคยเจอเจอแพะเพจสาม
นี่จ้ะ
นี่บ่
จ้ะเนี่ยสามตัว
นี่บ่แพะสาม
จ้ะ
โอ้ยพี่น้อง
นี่แฝดสาม
ถ้าพี่น้องมาซื้ออ่าแพะพันธุ์ฟาร์มนี่นะผมว่าบ่แน่นะอาจจะได้แพะสามนะผมว่า
แม่น
<laughs> เออเพราะว่ามันดวงเด้เออผมไปที่ใดมีแต่แพะฟาร์มมีแต่แพะสองนั่นแหละนี่แพะสามนี่
<laughs> นี่แฝดสองแฝดสาม
อืมแพะสามพี่น้องนี่เคยเห็นบ่แพะแพะสามนี่เห็นบ่ผมว่า ตัวใหญ่พร้อมโอ้ลูกมันสมบูรณ์เนาะพี่เนาะ
สมบูรณ์
อืมพี่น้อง คนเยอะจะท้ายผมแฝดสามพี่น้อง แฝดสามลูกสมบูรณ์ที่พี่น้องบ่แม่นว่าลูกตัวน้อยตัวใหญ่นี่ครับผมซ้ำกันเบิดทุกตัวเลยเนาะ
ซ้ำกันเบิดเลยจ้ะ
น่าเห็นบ่พุ่นน่ะแม่มันก็ยังใหญ่พี่น้อง นี่ครับผมแต่พี่น้องมาเบิ่งฟาร์มนี่นะผมว่าน่าที่พี่น้องน่าจะได้แพะแฝดสามป่ะ <laughs> เพราะมันงามดีพุ่นน่ะ แม่ก็เลี้ยงลูกดีครับผม อันเป็นตัวผู้
สร้างโลนี่โลกี่บาท
ตัวผู้ตัวใหญ่
ตั้งโลนี่เขา
อืม
เขาช่วงนี้มันร้อยยี่สิบ
ผม
ร้อยสาม
นี่เห็นบ่
เดี๋ยวเขาขายออกโลกี่บาทเนี่ย
เดี๋ยวเราไปเบิ่งทางพี่พี่น้อง
ร้อยยี่สิบสามสิบ แต่ว่าเขาไปซื้อนั่นฟาร์มนั่นเขาขายโลห้าสิบร้อยห้าสิบ
เฉพาะ เฉพาะตัวผู้บ่ครับ
ตัวผู้ตัวแม่
เดี๋ยวรับซื้อกัน โลร้อยยี่สิบห้าบาท
พอพันนั่น
ตัวใดครับผม
นั่นนั่นนั่นจ้ะเดินไปเลยนั่น
ไป จะพาไปเบิ่งพ่อพันธุ์เนาะพี่น้อง
นี่
ให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่าตัวใดพ่อพันธุ์มันจะได้ฮู้ว่ามันเป็นจังไดตัวมันใหญ่บ่
ได้อย่างในตัวสร้างโลนะทวาร
นี่จ้ะพ่อพันธุ์
นี่เด้อพี่น้องตัวพันธุ์นี่ นี่พ่อพันธุ์โอ้พ่อพันธุ์สิงโตเลยพี่ โอ
<laughs>
้
เปิดรับเปิด
เออ
ปาดปันสิงโตเลยพี่น้องปาด ถ้าผมสมมติว่าถ้าลูกพี่น้องมาซื้อฟาร์มนี่แสดงว่ามันสิผสมพ่อพันธุ์ตัวนี้เห็นบ่โอ
ใช่ ตั้วน้อยๆเล็กๆมีแต่ลูกเขาเบิดอันนั้น
พี่น้อง นานโอ้พี่น้องได้พ่อพันธุ์ใหญ่เห็นบ่เนี่ย
มีคนขายมาหาหน่อยโลมันไปขาย
นี่พี่น้องเอ้ยนี่ ถ้าพี่น้องมาซื้อฟาร์มเนี่ยนะเพราะว่าพ่อพันธุ์ตัวนี้บักจ้างใหญ่เลยลูกมันก็สิซ้ำนี่ล่ะพี่น้องถ้าได้ตัวผู้ก็เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยนะพี่น้อง
แม่น
นั่นเห็นบ่คุณเห็นบ่โอ
ตัวผู้น้อยๆมีสามตัวพอพันธุ์
้ นั่น อ
มีหืลายอยู่
ม นี่พี่น้อง พ่อพันธุ์อยู่นี่มีตัวเดียวบ่พี่
มีสามตัวมีสี่ตัวทั้งเบิดจ้ะ
ตัวละตัวเดียว
โอ้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับเนาะเดี๋ยวเราเราไปเบิ่งเลยครับผม เดี๋ยวพี่พาเราไปเบิ่งตัวไปเรื่อย มื้อนี้ไม่ได้เอาไม้ซูฟี่มาเนาะพี่เนาะลืมไม้ซูฟี่เหรอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมือไม้ก่อนครับผมมันอาจจะสั่นหน่อยนะพี่น้องเด้อ
นี่ นี่พ่อนุ่ม
อันนี้พ่อนุ่มเนาะนี่นี่ตัวนี่พ่อนุ่มนี่ตัวนึงครับผมไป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  นี่พ่อนุ่มอืมพ่อนุ่ม พ่อนุ่มนี่มันจักเดือนพี่มันทับได้นี่
สิบเดือนจ้ะ
อ๋อสิบเดือนเนาะพี่น้องเนาะพ่อนุ่มสิบเดือนเนาะ โอ้แต่ว่าเขางามนี่พ่อตัวนี้อืมนี่พ่อนุ่ม
อันนี้พ่อเขาเลือดร้อย
เดือนร้อยป่ะครับผม
แม่น
โอ้เดือนร้อยพี่น้องเดือนร้อยเด้อครับผมนี่
พ่อเขา พ่อเขาอยู่คอก
รถตัวนึง
ประภาดาฟาร์มอ่างศิลา
โอ้อ่างศิลาอันบ่นี่อืม
พ่อเขาตัวละแสน
อืม
แต่ว่าปู่เขาตัวละห้าแสน
พาดา ประพาดาฟาร์ม
ผู้เขาไป
โอ
ปู่เขา
้
ไปประกวดได้
ของเจเคพนม
บักโชคหรือเปล่า
ของเจโคพนมแลนด์
ซื้อโชค
บ่
ของแปดริ้ว
อืมของแปดริ้วนะครับเนาะ
ปู่เขา
ตัวซื้อโชคอะนะ
โอ้
อันนี้หลานเขา
ในร้านเขา
สมพรแหละเหมือนกันนะ
น่าพี่น้อง
อืม
พี่น้องฟังไว้ด้วยครับผม
หน้าตาเบิ่ง หน้าตา
นั่นละฟาร์มนั่นละไปซื้อรอบแรก
แต่ว่ามัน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 ทับได้
<laughs>
ซื้อมาได้ตัวละพันรอบแรก
แล้วบ่พี่
แต่ทับได้แล้วจ้ะ
มันแล้วแต่
อ้าวถ้าถ้าทับได้แล้วถ้าพี่น้องมาซื้อนี่อาจจะได้
มันเป็นดอกแพะรุ่นแต่ละตัว บ่คือกัน
อาจจะได้พันนี่ที่สั่น
แต่ว่ามันแม่เขาเอาไป
จ้ะ
นานพี่น้อง
บ่เบิดไงแม่เขาเอาไปบ่เบิดเขาเหลือไว้เขาค้างไว้
<laughs> เห็นบ่
เออนั่นแหละ
นะ
พี่น้องฟังไว้เด้อครับผม
ได้ตัวถูกมา
ตัวนั้นก็จะขายได้นั่น
ตัวใดครับตัวใดสิปล่อยบอกพี่น้องแน่ครับผม
นั่นตัวข้อแดงไอ้สาย
สายแดงบ่
จ้าสายแดง
โอ้นมเต้าสองอันล้วนบักใหญ่เด้อ พี่น้องมาที่นี่ตัวนี้แม่นบ่นี่ นี่มีพี่น้องเพราะว่าพี่เพิ่นสิปล่อยตัวหนึงเนาะครับเนาะนี่เด้อตัวนี้เด้อ
นั่นตัวนั้นก็ขายตัวแดงนั่น
ตัวแดงพุ่นบ่
เออนั่น
ตัวแดงพุ่นก็ขายนะครับเนาะ
เออ
โอ้มีตัวใหญ่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่น้องมึงก่อนหาพี่น้องเพิ่นสนใจได้มาสู้มาสอบถามเพิ่นเอา นี่ครับเพิ่นปล่อยสองตัวเด้อครับเด้อตัวแดงกับตัวขาวเด้อครับเด้อ นี่ตัวนี้เป็นทองมันเป็นทองมันบ่พี่
ไอ้ทับแล้วจ้ะทั้งหมด
โอ้ทับแล้วเนาะครับเนาะ
ทับแล้วทับแล้ว
เออทับแล้วเนาะครับเนาะ ทับแล้วน่าจะเป็นพันธุ์พวกมันนี่แม่นบ่เนี่ย
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ย ได้โอกาสแล้วสั่น <laughs> พี่น้องฝากตัดสินใจเด้อครับเด้อได้โอกาสแล้วนี่พันธุ์บักยางไงคือกี้ที่ผมไทยเบิ่งล่ะบักสิงโตล่ะนี่ล่ะอันนี่ล่ะสายพันธุ์มันครับผมเนี่ยเพิ่นสิปล่อยสองตัวนะครับเนาะนี่ กับพี่น้องก็โทรมาสอบถามบ่ครับผม อืมแต่เบิ่งเบิ่งนี่เนาะอันนี้มันก็นอนหินธรรมชาติเนาะนี่เนาะ
แม่น
โอ้นี่พี่น้อง
อันนี้ธรรมชาติ
นอนหินนอนหยังมากมายนี่ คุณเออว่ะ อืม
โชคดีได้ไปดู
คุณมายืนครับผมงามดีอยู่นะ
มาเพราะว่า เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อแพะมาเมาอยู่คอกแล้วบัดนี้
อืม อืม
ตัวผู้มันลอยลงมาแต่หึง
เอาพี่ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องมันเนี่ย
ครับ
พี่มายืนบ่พี่มองแพะหลายๆพี่
ได้ที่ตรงตัวนั้น
แสดงว่าโชคดีเยอะ
โชคดีว่าจังไงอู้แต่โชคดี
เดี๋ยวพี่น้องมันจะโทรมาสอบถาม
ลอยลงมาทับหูคน
จ้าศูนย์แปดสามจ้า
ไหลลงมาทับบ่ยัง
ศูนย์แปดสาม
สามศูนย์สาม
สามศูนย์สาม
สองแปดหนึ่งเจ็ด
สองแปดหนึ่งเจ็ด
จ้า
ซื้อพี่หยังเนาะ
คือพี่ปุณจ้า
พี่ปุ่นเนาะกับผมโทรมาได้ทุกเวลาบ่พี่
จ้า
เนี่ยพันเนี่ย
ทุกเวลาจ้า
ครับทุกเวลาเด้อพี่น้องเด้อ
มันดังมันผ่านทาง
มาโทรมาสอบถามเพิ่นได้ว่าเพิ่นสิขายราคาจักบาทมาศึกษามาเนาะหรือเขามาเบิ่งก็ได้เนาะพี่น้องเนาะคลิป
ถามว่าด่าง
จ้า
นี้ก็ฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับ
นี่ตอนนี้เขามีแต่บ่ฮู้ราคา
พันผ้าด่างขาย
เนาะสวัสดีครับผม
จ้าหวัดดีจ้า
ครับสวัสดีจ้ะ
หา